ได้คู่ใด ใส่พอดีป่ะล่ะพี่ เหลืออยู่บ่
เหลือให้อยู่แม่ แต่ได้ลองอีกก็ได้
โอ้ เท่วะ
พี่ก็โอเค จกนิ้วเข้าไปก็พอนิ้วมือเขาจกได้
อ๋อ ได้อยู่บ่ลูก มักอยู่บ่ รอเลยนะ เอาคู่นี้หนึ่ง ไปลินา ลินาพอได้ได้อยู่พี่
เอาจ้ะ เหลือเบิ่ง
ลินามาพี่แม่ เพิ่นเท่าไหร่เพิ่นว่าสิ
เพิ่นว่ามันหลวมบ่หรือจังได๋
ตอกแตกมันก็หลวมนิดนึง ลินาเอาตัวนี้บ่ล่ะลูก หรือจังได๋ หรือสิเอาผ้าใบแบบอ้าย เอาตอกแตกเนาะ แต่มันก็หลวมนิดนึงก็เพื่อใส่เป็นถุงเท้าเนาะ ได้บ่ เอากะใส่ใหม่ดู แกะออกนี่ เอาใส่เอาเบิ่ง รองเท้าแตะใหม่ก็ไม่ใส่พี่ๆ ผมซื้อให้ลูกใหม่ แต่ว่านี่ใส่อันเก่ามา มันเกิน มันหลวมแน่นิดนึงเด้อลูก สิใส่ได้บ่ล่ะ อีหล่าสิมั่นใจบ่ล่ะ หาเหียน ได้บ่ หรือสิเอาผ้าใบไปอ้าย รองเท้าบูทลินดาก็ใส่ไม่ได้ มันไม่มีรองเท้าบูท พี่เราลองรองเท้าบูทสีดำมันมีสองคู่นี่บ่ครับ แม่น เอาทรงเดียวกันได้ เดี๋ยวกะสั่นรองเท้าบูทแล้วลินดายังไม่ได้ครับ ก็สั่นเดี๋ยวเอาเกิบบูทนี่ เพราะว่าลินดาอยากได้เกิบบูทอันตัวนี้ เกิบบูทนี่ไหมพี่เด้อ เกิบบูทตัวนี้แต่มันไม่มีเบอร์ นี่ อันนี้มันใหญ่โพด ต้องเอาเบอร์น้อยกว่านี้นิดนึง อันนี้เบอร์ 30 ต้องประมาณ 29 นะพี่ เนี่ย ในรองเท้าบูทตัวนี้